เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์นะครับผมในปี 2022 นะครับผมต้นปีนะฮะทุกคนครับมาแล้วฮะต้อนรับปีใหม่อีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์รีวิวนะครับผมมิวซาตานนะครับผมกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ในครั้งนี้ทุกคนฮะใน S ที่ 6 ครับเปิดวันที่ 3 มกราคมนี้ปี 2022 นั่นเองนะครับผม Happy New Year อีกหนึ่งครั้งกับคลิปรีวิววันนี้ฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามา test มารีวิวในเซิร์ฟเวอร์นี้ว่าเปิด S ที่ 6 มาใหม่มีกิจกรรมแล้วก็รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์อะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมมาครับทุกคนฮะเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่มีเอกลักษณ์อีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นนะครับผมก็จะมีกิจกรรมแชร์โพสต์รับเพชร 1,000 ล้านนะแล้วก็จะมีแชร์ลงกลุ่มนะครับได้รับไอเทมพิเศษนะครับผมแล้วก็ของจัดแจกฟรีเซิร์ฟเนี้ยจะมีของที่แบบ support ให้สายฟรีแล้วก็แจกให้เราตั้งตัวได้พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนั่นเองทุกคนฮะมาโอเคอันนี้มีเหรียญข้าม quest ให้เราด้วยนะครับแรกเริ่มต้นมีอุปกรณ์สัตว์ขี่มีสัตว์ขี่มีไอเทมสำหรับอัปเกรดเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับมีปีกระดับ 12 บุกค่าประสบการณ์แจกมาให้ 250 นะครับชุดแฟชั่นปีกแฟชั่นอัปเกรดแจกมาให้เราฟรีด้วยนั่นเองนะครับผมนี่คือของจะแจกนะฮะ basic นะครับมีพวกผลไม้ให้เรามี magic crystal วิญญาณนะแล้วก็ของอัปเกรดตัวที่สำคัญคือเซิร์ฟนี้เป็น patch อัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับมีฟังก์ชันตาสัตว์ขี่ให้เราเล่นด้วยนะครับใหม่ล่าสุดเลยในเซิร์ฟนี้อัปเกรด patch ไปไกลมากนะครับก็เป็นลูกเล่นที่ให้เราเนี่ยเล่นได้ในฟังก์ชันอุปกรณ์สัตว์ขี่ซึ่งไอตาสัตว์ขี่เนี่ยเขาก็แจกมาให้เราบางส่วนนะครับตัวนี้น่าจะเป็นสีม่วงนะเขาบอกว่าหลังใช้แล้วจะได้รับเป็น EXP ตาศักดิ์สิทธิ์อ๋อตัวนี้เป็น EXP ผมก็นึกว่าสีม่วงทุกคนนี่พวกนี้คือไอเทมสำหรับยัดนะครับผมตาสัตว์ขี่ฮะมันจะเพิ่มคุณสมบัติต่างๆตามรายละเอียดของไอเทมชิ้นนั้นๆเช่นตัวนี้จะเพิ่มเป็น SP เพิ่มพลังป้องกันจะมีคุณสมบัติสีเขียวด้วยนะครับแบบยอดเยี่ยมจะมีผลระบบน้ำนะครับจะมีต้านทานความเสียหายด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละชิ้นแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะเขาบอกว่าตัวนี้มันขาดชิ้นแบบเป็นรูปลักษณะเหมือนจะเป็นพิซซ่านะครับรูปทิ่มลงนะฮะ ชิ้นเนี้ย ผมไม่มี <laughs> โอ้โหชิ้นนี้ผมไม่มีอ่ะต้องไปสุ่มเอาใหม่นะน่าจะมีกิจกรรมแจกให้เราเล่นแหละอุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาขั้น10เป็นออฟสีทองด้วยออฟเขียวนะ 2% ครับทุกคนให้เราฟรีๆครับผมเน่ใส่ได้เลยฮะรออะไรเมื่อกี้ผมกดเหรียญข้าม quest ไปแล้วผมสามารถสวมใส่ปีกหล่อๆเท่ๆผมเลือกอาชีพเอลมารีวิวอันนี้เป็นอาวุธ flare นะในมิวซาตานแจกมาให้ก็ใส่ได้เลยนะครับนี่อีกหนึ่งอย่างครับเป็นอาวุธแห่งรักเทวะนะถือดาบคู่แต่ว่าเล่นเป็นเอลทุกคนฮะโอ้โหรอยเท้านะครับใส่ได้เลยนี่ปีกแฟชั่นก็แจกมานะครับนี่มีหลากหลายนะ โอเค สวมใส่ได้เลย โอ้โห แต่งตัวหล่อเท่เลยนะครับ อย่างอื่นเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้ของแจกฟรีนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นของแลกกิจกรรมในคาของเลื่อนขั้นอุปกรณ์ เป็นพวกของอัปเกรดอุปกรณ์สัตว์ขี่บ้าง เซตพูดแจกมาออฟสีทองออฟ 2%ครับ ตัวนี้แจกมาครบเซต4ตัว พร้อมด้วยสัตว์ขี่ตัวนี้ออฟ max นะครับนี่เห็นไหมออฟ max มีดูดซับโจมตีเวททะลวงความเสียหายแจกมาให้เราครบเซตนะครับ ถือว่าครบเครื่องนะที่เขาแจกมาในมิวซาตานในรอบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์สัตว์ขี่หรือว่าจะเป็นสัตว์ขี่ก็ตามแต่ หรือว่าเซตพูดอุปกรณ์ติดตัวที่เขาจัดแจกมาให้เราเล่นนั่นเองนะครับเสือว่าตั้งตัวได้เลยครั้งแรก ใส่เลยครับผม4ตัวโอ้โห อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ อุปกรณ์ติดตัวเฮ้ยรูปสวยมาก นี่เป็นขั้น 14 ครับทุกคน บวก 10 ไล่ล่า 10 ออฟเจาะท่า แล้วก็ออฟสีทอง ออฟ 2% สามารถไล่ล่าตีบวกแล้วก็ปลูกฝังได้เลยนะครับ ตัวนี้แบบสมบูรณ์แบบนะฮะ ตัวนี้ใส่ได้เลย มีต้านทานเกี่ยวกับออฟต้านทานระบบน้ำระบบไฟต่างๆเนี่ย 2% นะครับ โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบฮะทุกคน ผมจะใส่แล้วนะ ผมไม่รอแล้วนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะทุกคนครับนี่วิธีการใส่ง่ายๆครับเซิร์ฟนี้เนี่ยน่าจะเปิดให้เราใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นได้เพียงเกิดใหม่กินมุกค่าประสบการณ์กับเหรียญข้าม quest แล้วก็กดใช้งาน Magic Crystal ก็น่าจะใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นได้นะครับ ยังไม่ได้อะต้องกินผลไม้ก่อนทุกคน ผลไม้เนี่ยแจกมา 50 ลูก 1 ลูก 500 status เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆครับทุกคน จัดไปฮะนี่ครบเลย ผมจะแต่งตัวไปด้วยครับนี่โอ้โห เราจะดูว่า BP ในเซิร์ฟมิวซาตานเนี่ยอัปเกรดตัวละคร ใส่ครบเซตที่แจกฟรีมาแทบจะทั้งหมดเนี่ยพลังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาดูกันทุกคน หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับ 9 ล้านเลยเหรอ 9 ล้านเลยเหรอ นี่ผมยังใส่ไม่หมดนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวสวมชุดแฟชั่นเข้าไปด้วย ครบเซตเลย 9 ล้านทุกคนฮะ ผมว่ามี 10 อ่ะ เมื่อใส่ครบมี 10 แน่ๆครับ นี่ก็จะมีผู้เล่นเข้ามาเล่นกันเยอะเลยในเซิร์ฟนี้นะครับ อันนี้เป็น อันดับในเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนนี่ฮะ จะมีลูกเล่นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของแฟชั่นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นโอ้โห ของหล่อๆเท่ๆทั้งนั้นเลยนี่เห็นไหมโอ้มีตัวนี้มีเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วยอ่ะ นี่อาวุธข้ามเขาเรียกว่าข้ามขั้นนะฮะ <laughs> ข้ามอาชีพนะครับ นักดาบถือธนูใส่ปีกแบบเป็นปีกเก่าอ่ะคลาสสิกขั้น 8 นะครับ โอ้โห ทุกวันนี้คนเน้นเป็นของคลาสสิกนะ ใส่ของเก่าๆนะฮะย้อนบานๆนะครับ ส่วนรายละเอียดกิจกรรมคาในเซิร์ฟ มีเทศกาล login รับได้เป็นปีกแฟชั่น ราชาเติมเงินได้รับเป็นพวกฉายาราชาเติมได้รับเป็นยันขั้น 100 อุปกรณ์ สัตว์ขี่ขั้น 100 นะออฟ 5% อ่ะ คือตัวนี้สุดอ่ะ ออฟยันก็จะเป็นออฟ 5% นะครับ แล้วก็สัตว์ขี่ตัวเนี้ยจะเป็นอสูรจิ้งจอกเพลิงนะครับผม น่าจะโหดที่สุดนะครับ ส่วนราชาสายฟรีของก็จะ drop ลงมาเนอะเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้น 100 จะแตกต่างที่ออฟเขียว นี่จะแตกต่างกันตัวนี้ แล้วก็ยันจะแตกต่างกันตัวนี้นะเป็นออฟ 2% แต่ระดับขั้นเท่ากันเลยนะครับ โปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นบัตร VIP ของแฟชั่น โอ้โห ของแฟชั่นแจกมาขนาดนี้เลยเหรอ ในเติมครั้งเดียวนะทุกคน เติมเงินรายวันนะฮะ ได้รับเป็นรอยเท้าแล้วก็ของอัปเกรดตาสัตว์ขี่นะ แล้วก็จะเป็นพวกแฟชั่นสัตว์ขี่ครับ ของแรกด้วย เติมเงินสะสมนี่ได้รับของอัปเกรดตัวชุดแฟชั่นเน้นของแฟชั่นมาก แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ดิ เป็นเครื่องประดับเซ็ตถ้วยในตำนานนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นของไว้สำหรับเลื่อนขั้น แจกมา 50 กล่องนะฮะทุกคน อันนี้เป็นกล่องรวมเซ็ตนักธนูขั้น 30 off 5%ครับ เซ็ต2นะฮะ เติมเงินสะสมบันได้รับเป็นรอยเท้า เป็นอาวุธแฟชั่น ชุดแฟชั่นนะครับ แต้มเติมเงินแลกของนะฮะ โดยใบแต้มเติมเงินเนี่ยเอามาแลกเป็นไอเทมต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี ใบแต้มเติมเงินเนี่ยเอามาแลกของแฟชั่นได้ แลกเป็นชุดปีก แลกเป็นพวกอาวุธแฟชั่นนะครับ หรือว่าเอามาแลกเป็นพวกสัตว์ขี่ก็ได้แฟชั่นรอยเท้าอะไรเงี้ยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นกิจกรรมของแลกและซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็มาเลือกร่วมสนุกกันได้ในมิวซาตานเขาก็จัดให้นั่นเองในโปรกิจกรรมต่างๆ มากมายว่าจะเป็นแลกพูดสายฟาร์มสายเติมนะครับ สายฟรีก็มีให้เรานะครับร่วมสนุกทั้งสายฟรีสายเติมนะฮะในก็จะมีประมาณนี้รวมถึงยันป้องกันตัวด้วยมีหลากหลายให้เราเลือกเล่นนะครับ ยันก็จะมี off สีทอง off 5% off 2%นะฮะฟาร์มเติมแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับแฟชั่นสัตว์ขี่ก็มีให้เลือกแลกถือว่า เยอะนะครับกิจกรรมนะมีแลกฟื้นสติด้วย แล้วก็มอบของขวัญระหว่างผู้เล่นกับรับของขวัญระหว่างผู้เล่นนั่นเองนะครับ นี่คือรายละเอียดกิจกรรมในคาเซิร์ฟเวอร์นี้ ส่วนกรงล้อหมุนเนี่ยก็จะเป็นพวกประมาณนี้เมได้รับเป็น สิงห์มารที่ทุกคนเนี่ยตามหา <laughs> สิงห์มารนะครับผมเขาเทพปีศาจไว้สำหรับอัปเกรดฟังก์ชันตาอาวุธนะครับปีกนะฮะ Archangel นะครับมีผลไม้อะไรอย่างนี้นะครับก็มาสุ่มได้นะครับ แล้วก็ item mall item mall ก็จะเป็น ของไว้สำหรับซื้อมาช้อปปิ้งปั้นตัวละครนะฮะบางอย่างอย่าเรียกว่าบางอย่างเลยทุกอย่างก็ซื้อได้ในนี้เลยนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันประสานนะครับก็มีนะนี่ให้เราแลกร่วมสนุกนะครับผมที่มันฉีกออกมาจากคานะครับจะได้หลากหลายเนาะก็จะแลกรอยเท้าฉายาปีกแฟชั่นชุดแฟชั่นนะครับแลกเครื่องประดับ 2 แลกเครื่องประดับแลกปีกแฟร์อะไรอย่างนี้ก็มีด้วยนั่นเองของเนี่ยน่าจะ drop จากบอส monster แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับสวัสดิการในเซิร์ฟนี้มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดิการกับบัตรรายเดือนเติมยอดเยี่ยมนะครับผม 30 วันรับเพชรผูกมัดนะฮะก็จะได้รับของประมาณนี้นะครับใช้จ่ายทุกวัน รางวัลเลเวลนะครับหรือว่าพลังต่อสู้ อันนี้ก็จะเป็นของเดิมเนาะประมาณนั้นผมรายละเอียดทั้งหมดในมิวซาตานนะฮะใครสนใจจัดได้เลยสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ น่าเล่นนะครับ แจกหนักนะฮะเปิดรีวิวนะครับผมวันที่ 3 นะฮะเปิดเซิร์ฟเวอร์ใน S ที่ 6 นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอพร้อมด้วยรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ นั่นเองนะครับผมคลิปรีวิวนะฮะประจำสัปดาห์นะครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ ของ drop monster แน่นแน่นแน่นอน